ต้องชื่นชมคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มีความวิริยะอุตสาหะที่ส่งลูกเรียนจนจบเนาะ
หมดไม่ใช่ไม่ใช่แค่เงินเนาะอาจารย์เนาะ
เก่งมากเลย ใช่
ไหนจะต้องความห่วงใยลูกมาอยู่ไกลบ้านไกลเมือง มีใครมาจากภาคอื่นที่ไม่ใช่ภาคอีสานมีไหมคะ
ภาคใต้มีไหมคะนะคะ
ใช่
ภาษาอะไรอีก
<laughs> อาเซียน
ได้ภาษานีฮาวภาษาจีน
อาเซียน
ได้อาเซียนไปค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือไหนท่านใดมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอมือหน่อยค่ะ
ต้องบอกว่า
ไม่มีเลย
ต้องบอกว่าสวดๆเนี่ยค่ะ พนมมือขึ้นพร้อมพวงมาลัยอยู่ในมือนะคะ ฟังบทกลอนนี้แล้วระลึกตาม นะคะ
ค่ะดิฉันนางสาวอริยาคำชมนะคะนักศึกษาชั้นปีที่สอง เป็นตัวแทนตัวแทน ขยันเรียนเพียรศึกษา จากปีหนึ่งถึงปีสี่ เรียนวิชา มุ่งหน้ามา ราชธานีศรีอุดร หอบความฝันฟ้าปีเพลิง หอมริน กลิ่นวิธี ดูแลเพื่อนมนุษย์โลกด้วยปราณี ช่วยชีวิตคนป่วยไข้ หายทุกทน
กราบที่เท้าของคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะใครไม่เคยกราบเท้าบ้าง แต่ก็อย่าพึ่งนะคะขอแป๊บนึง กราบเท้าเลยค่ะลูก เท้านี่คือเท้าที่เหนื่อยเนาะ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะคะ กอดคุณพ่อคุณแม่ของเราแน่นๆเลยค่ะ
เท้าที่เหนื่อยมือที่มือ เคยถามได้ไหมคะว่าแม่เหงาไหม วันนี้ถ้ายังไม่ถามวันนี้ถ้ายังไม่
บางคนบอกในใจ เปล่งออกมาได้ไหมออกมาได้ไหม ไม่ได้ยิน
เลย
เอาอีกสักคำได้อีกสักรอบได้ไหม
อีกรอบหนึ่งนะคะหนึ่ง
อันหนึ่งสองสาม โอ้ยค่ะสะอื้นอยู่ ก็รักแหละแต่พูดยังไม่ออกอาจารย์มันสะอื้นอยู่มันซึ้งอยู่อ่าโอ้ยอาจารย์ก็ต้องกั้นน้ำตาเหมือนกันนะอาจารย์อยู่ ไม่ได้ไม่ได้อาจารย์จะร้องตามไม่ได้ ไม่ได้
วางกล่องครับ ปัจจุบันนี้ บุ้ม Are you ready? Yes! Ready? Yes, yes, yes! Are you? Are you? สามสี่
โอ้พระเอกดังอาย แต่ลูกยายใต้ก่อน คือกันเบิดแต่ไว้กับไว้นั่นคือกันเบิด
ใช่นัดให้เด็ก มาแทรกเข้าไป อย่าอย่าบังนากันนะครับ แทรกเข้าไป โอเค
ให้กินข้าวเด้อให้พันกินเด้อเดี๋ยวไปให้ไว้บน มีแก้ว
คุณจะฟังไปบ้านคอน
โอ้ยผู้ใดมาบอกผมบ้าน
ท่อนหน่อยละบ่ ทุกคนท่อนไง
เอ้ยเขาเอาภาพลอยแล้วได้บ้าน
ผู้ใดกินเบียร์
เอามีบางมาให้กินแน่ล่ะ แก้ขาดขึ้นแต่ว่า
เพื่อนผูกแขนเป็นขวัญกำลังใจว่าจะได้หางานทำใหม่ แล้วหาเงินค่าดอกหาเงินค่า
สอบ
ช่วย
สอบให้มันผ่านเดียวเลยเด้อ
มาเด้อ
สี่ปีเลยช่วยวิชาชีพผ่านฉลุยเลยเด้อล่ะ
ช่วยช่วยจบสี่ปี
โอ้ยเก่งหลาย
หอมรวดหอมรวด
กับเป็นหมอล่ะยายสี่ปีพุ่นเนาะ ก็ได้ข้าราชการยี่นี่นี่ล่ะ
การงานจะเรื่องเรื่องเด้อลูกเด้อสอบหยังก็ให้ผ่าน ได้กินเป็นหมอบนเด้อลูกเด้อให้ตาให้ยายให้ยาได้พึ่งพาอาศัยเด้อ
เรื่องนะอย่าเขามาแม่ยายใบ
เขาน้ำเสีย
ตาแดง
ภูมิใจน้ำหลานชาย
เอายายใบมาแม่มาพูเมาลูกบ่ไหวยานะเจ้า เบิ่งมาจากแบ่งนั่นเด้อ
โอ้บ่มีแบ่ง
ไม่ได้พกบ่มีแบ่งหน้านี่กระเป๋าแม่
เอาเอาใส่ซอดอกไม้ให้แล้ว
เรียบร้อยแล้วใส่สอดใหม่แล้วมือเลยมือนี้นะใส่ห้าแล้วพูดละบ้านนี้
อันอันนี้มาแต่วัดหลวงปู่เจริญพุ่นเด้เนี่ย
แต่ว่าหอดปริญญาก็จะไปให้อีกดอก
ความสุขความเจริญปราศจาก
เอามานั่นจะเสียแนว
สอบวิชาชีพผ่านฉลุย
สอบบันไดไก่พาน
อยู่ในกระเป๋าเงิน
แม่ได้พึ่งพา
ไปเขา
ว่าแม่น่ะถุงกัน
ถุงยังกูถุงเล็บหลังพี่น้องข่อย นั่งนั่งนั่งอยู่
อ๋อสงสัยบ่
เออมันเอาถุงมาคนหลายๆเห็นตลาดไส้ผู้เดียว รอหลายรอประมูรอแล้วเนาะ
กินพวกโอ้โคกโคก
เอาโคกจะไปพ่อแล้วใจแล้ว
มาจังเลยนี่
มีมกดีใจน้ำไหลเด้อ
ถ้าทายจะลืมปืดเลย
งามเรา
ปืดปืด เบิดมือเลย
แม่ที่อันดับแรกมันเห็นลูกแล้วเบิดอย่าง
โอ้ยอย่าเฮ็ดไปย่านมันเน่าเนาะ
เออเพิ่นเข้าใจกัน
เข้าใจกัน
เพิ่นเข้าใจกัน เพิ่นเข้าใจกัน
ผูกไก่พ่อผูก
เก่งจริง
เออคนนี้เก่งจริง หัวอกหัวอกเดียวกันนี่
ว่าผูกที่ไว้พ่อถ้าเอาไว้พ่อไหนก่อนเลย
เก่งจริง
ให้เราแฟนหล่อ
จนเราเขาเรียกเราเท่าไรให้มัด
จนเรา
ญาติเอาเบิ่งโอ้ยเรื่องเรื่องป้าใส่ป้าแง่งลูกป้าแง่งมาเลยแง่งเลยแง่งเอ้ย
คอยแล้วเตรียมภาพภาพ
โอ้ย
เนี่ยคือห้องโอ้ยวะ
เลยได้ที่แล้ว
เงินเด้อค่าดองก็ต้องสิหลายอยู่เอาเอาได้บัดนี้เด้อ ลาแล้วนะ
เรียบร้อย วิดีโอวิดีโอ
แขนบ่ได้มาถ่ายดูนี่มาถ่ายอีก
ไปเจ้า
แม่ครัวนี่คนแม่ครัวทำอาหารอร่อย
โอ้แม่ครัวแม่ครัวแม่ครัว
ของครัวไม่ได้ของครัว
ของพ่อโอ้โห
มันหายพอมันหลายกว่าเก่า
แม่นมาบูเขาสิหายเมียเอาไปละบาท
อันนี้อันนี้เซ็นมาจะน้ำมือหลวงพ่อเจริญเนี่ย
แม่บัวให้แม่แล้วเก่งก็ถูกก็ผู้เดียวน่ะ
เออต้องผูกให้แม่ดิ
เก่งกว่ามูพี่เล่าเก่ง
เอาให้เจริญก้าวหน้าในการงาน
สอบใจนะเรียนสอบยังไงพัน
เพียง
เหลือด้านสุดท้ายแล้วเหลือเหลือด้านใบประกอบ
ได้เลยว่ะ
หอมแต่น้อยหอมหอมดัก
ที่บ้าน
เดี๋ยวว่าหอม
ว่าได้ไปไกลเนี่ยสามหมอพ่อเนี่ยเปิดจักหมอเจหมอตายหมอแต่หมอแขกท่านแขกท่าน
อันของลูกมันโอนนู้นแล้วโอนเขาแม่มันโอนเอง
พี่ยังก่อน
พร้อมเพย์ศูนย์เก้าสี่
พ่อผูก็เห็นแล้วผูแขน
เก้าสี่สองเก้า
แบบออนไลน์ได้ดิแขนออนไลน์
ศูนย์สี่
ครบมานี่ครบสี่ละสี่จุดศูนย์ละ
ของที่ต่ำหุ้นสี่สิบบาทเนี่ย
เอาความเท่ร้อยสี่จุดหนึ่งแปดหกหนึ่งยังหัวลืมบทความสมือเราไปเจอเขาไม่ได้เบิ่งหมายเลขบัญชีมันเขาไม่เคยเบิ่งเลยเอาไปได้ไหนแล้วแต่ว่าต้องได้เบิ่ง
เห็นหมอตายยังบับบับ
โอ้ละ โอ้ละวันเรา
กูอยากตายลงเฟซได้ผูกวันไล่กันนี่
ต้องต้องให้ส่งหลักฐานวะ
สมัยนี้วะ ส่งหลักฐานหลักฐานความหวังโอ้ย
ของมันตายโอ้ยดังยังขอจะให้ลงมากันย้วยย้วยย้วยกัน
ได้เรื่องสามเหลี่ยม
ป้ามาแม่ป้าช่างภาพเขาทาเนี่ย
กล้องก็สวยมันต้องทาแป้ง โอ้ยพอมีคนไหลเซลฟี่ไว้อุตส่าห์กอดโอ้ย
เขา
อ้าวเขาอยากกอดนะโคตรกล้องใหญ่เขาโอ้
สองบ้าน
เขาเป็นลูกหลานหลานนะยายจ่าบินมีมีไปโอ้ยจนว่าแดงหมดเลยเนี่ย
ยุ่งยุ่งมาไว้
ก็อีอย่างเมื่อไปต้อยมันละบินออก
โอ้ย
มักยุ่ง
ตายมา
โอ้บด
กินกินยังไง
อิ่มซิม อิ่มซิมก็ต้องไปไปตากแดดนี่ คุณเราไปได้เขาเลย เทศเทศ